เคยสงสัยบ้างไหมคะว่าทำไม Curel ถึงได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้ทั่วโลกเลย และแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆอย่างไรบ้าง วันนี้นะคะเราจะมาดูคำตอบกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ Curel มีเทคโนโลยี ceramide เฉพาะที่ช่วยฟื้นบำรุงเกราะป้องกันผิวทำให้ผิวของเรานะคะ ชุ่มชื้นและแข็งแรงยาวนานกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปค่ะ เพราะ Curel Ceramide ถูกออกแบบมาให้ซึมลึกถึงชั้นผิว ช่วยแก้ไขปัญหาผิวแห้งและระคายเคืองได้ตรงจุดค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ Curel ทุกตัวผ่านการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ และได้รับการออกแบบมาเพื่อผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะค่ะ คุณมั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่มีส่วนผสมที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง เช่น น้ำหอม แอลกอฮอล์ หรือสีสังเคราะห์อย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ Curel เป็นผลลัพธ์จากการวิจัยกว่า 30 ปี เพื่อเข้าใจปัญหาผิวอย่างลึกซึ้ง ผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะ จึงไม่ใช่แค่การบำรุงค่ะ แต่เป็นการแก้ไขปัญหาผิวที่แท้จริงนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ Curel มีผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นการล้างหน้า บำรุงผิว หรือดูแลผิวรอบดวงตา ดูแลผิวกาย และในที่สุดมีหนังศีรษะด้วย ทำให้คุณเนี่ยสามารถมีรูทีนที่เหมาะสมกับตัวเองได้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ผลลัพธ์ของ Curel พิสูจน์ได้จริงค่ะว่าผู้ใช้ทั่วโลกได้ยืนยันแล้วค่ะว่าผิวของพวกเขาเนี่ยดีขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น และปัญหาผิวต่างๆ ก็ลดลงหลังจากใช้ Curel นั่นเองค่ะ และนี่ค่ะทำไม Curel ถึงแตกต่างและน่าใช้ เพราะว่าเราใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่งานวิจัยเลย ผลลัพธ์ที่ได้อย่ารอช้านะคะ เปลี่ยนมาใช้ Curel วันนี้ แล้วมาสัมผัสความแตกต่างด้วยตัวคุณเองค่ะ